สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบบ่าวลำปางกันอีกแล้วครับวันนี้เราก็มาดูคืบหน้าเกี่ยวกับการปิดโรงงานน้ำตาลนั่นเองครับเพราะว่ามีการจ่อยกระดับปิดถนนรถอ้อยเผาตกค้าง สองพัน คันหลังโรงงานน้ำตาลดังสั่งถูกปิดยังรอคำตอบจากกระทรวงอุตสาหกรรมหาทางออกจะได้หรือไม่อย่างไรนั่นเองครับวันนี้ก็คือ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรณีกระทรวงอุตสาหกรรมให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบโรงงานน้ำตาลบริษัทน้ำตาลไทยอุดรธานีจำกัดตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลคำบงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีจากการตรวจสอบพบว่าบริษัทน้ำตาลไทยอุดรธานีจำกัดรับอ้อยเผาเข้าหีบสะสมสูงสุดจากโรงงานน้ำตาลทั้งหมด ห้าสิบแปด โรงงานคิดเป็น สี่สิบสามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอ้อยทั้งหมดหรือกว่า สี่จุดหนึ่ง แสนตันนั่นเองครับเทียบเท่าการเผาป่ากว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ไร่นั่นเองครับโดยจังหวัดอุดรธานีเป็นจังหวัดที่มีสัดส่วนการรับอ้อยเผาเข้าหีบสูงสุดของประเทศและจากการเข้าไปตรวจสอบโรงงานพบว่าเครื่องจักรบางจุดยังอยู่ในขั้นตอนตรวจสอบและขั้นตอนอนุญาตจากกรมโรงงานจึงขอให้หยุดเดินเครื่องจักรที่ยังไม่ผ่านการตรวจสอบเอาไว้ก่อนชั่วคราวตั้งแต่บ่ายวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาทั้งนี้โรงงานยังไม่ถูกปิดพนักงานยังทำงานเหมือนเดิมและโรงงานยังไม่สามารถรับอ้อยเผาเข้าไปได้เนื่องจากอ้อยเผามีปริมาณเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการเปิดหีบเพราะเกินกำหนดตามที่ทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กันเอาไว้นั่นเองครับ ปรากฏว่าหลังเกิดเรื่องดังกล่าวมีรถบรรทุกอ้อยเผามากกว่า สองพัน คันตกค้างบริเวณทางเข้าโรงงานน้ำตาลทำให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยเดือดร้อนวันอ้อยจะเน่าก่อนจะขายได้วอนกระทรวงอุตสาหกรรมหาทางออกร่วมกันหากปล่อยไว้นานเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่นำอ้อยเข้ามาขายโรงงานไม่ได้ก็จะขาดทุนย่อยยับอับปางนั่นเองครับล่าสุดกันเลยนายธีรชัยแสนแก้วสสพรรคเพื่อไทยและนายกสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือพร้อมด้วยนางเทียมจุฑาขาวขำสสพรรคเพื่อไทยก็เดินทางไปพบกับเกษตรกรชาวไร่อ้อยหน้าโรงงานน้ำตาลไทยอุดรโดยไปให้กำลังใจปรึกษาหารือหาทางออกร่วมกันกับปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเองครับนายธีรชัยเปิดเผยว่าตนและสสเทียบจุฑาเดินทางไปพบกับพี่น้องชาวไร่อ้อยเมื่อคืนที่ผ่านมาเห็นแล้วก็น่าสงสารต่างรอมา สี่ห้า วันแล้วเขารอด้วยความหวังว่ากระทรวงอุตสาหกรรมจะเปิดหีบให้ได้จากการสอบถามโรงงานบอกว่าดำเนินการเรื่องเอกสารไปที่กรมโรงงานทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วหลังจากตรวจสอบบางจุดทางโรงงานก็รีบดำเนินการและปัญหาเรื่องอ้อยเผาเกินกว่าที่ กำหนดไว้ใน เอ็ม โอ ยู ที่ตกลงกันนั่นเองครับตนเองได้พูดคุยกับพี่น้องชาวไร่อ้อยต่อไปให้ตัดอ้อยสดเข้ามาณวันนี้ขอให้เปิดหีบด่วนที่สุดคาดน่าจะเปิดหีบได้วันนี้หรืออย่างไรก็เราก็จะเร่งให้ขอความร่วมมือกรุณากับเจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดกระทรวงอุตสาหกรรมได้เห็นใจพี่น้องชาวไร่อ้อยใช้หลักรัฐศาสตร์หลักเศรษฐกิจไปพร้อมกันส่วนนโยบายของรัฐ ทางชาวไร่อ้อยพร้อมปฏิบัติแน่นอนเราชาวไร่อ้อยพร้อมยอมรับนั่นเองครับเพราะว่าวันนี้ยังมีรถค้างกว่า สองพัน คันอยากให้ข้าราชการอำนวยความสะดวกให้เกษตรกรที่มีปัญหาหาทางแก้ร่วมกันขอเคลียร์รถที่ค้างให้ก่อนต่อไปพี่น้องประชาชนรับจะตัดอ้อยสดอย่างเดียวฝากถึงท่านรัฐมนตรีสั่งการให้ข้าราชการฝ่ายปฏิบัติได้เห็นใจชาวไร่อ้อยด้วยส่วนที่เกษตรกรจะรวมตัวนำรถ อ้อยปิดถนนหากไม่เปิดรับอ้อยเรื่องนี้ไม่ทราบแต่หากปิดถนนจริงคิดว่าเป็นความกดดันของเกษตรกรจึงอยากให้ข้าราชการเห็นใจเกษตรกรชาวไร่อ้อยด้วยปัญหาทุกอย่างมีไว้ให้แก้ไขหากปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราควรหาทางออกร่วมกันนายธีรชัยกล่าวไว้ในตอนท้ายขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าขณะนี้ชาวไร่อ้อยรวมตัวกันบริเวณลานจอดหน้าโรงงานรอฟังผลว่าโรงงานจะเปิดหีบอ้อยวันนี้ได้หรือไม่หากไม่เป็นผลจะยกระดับน้ำรถบรรทุกอ้อยเผาไปปิดถนนกันต่อไปนั่นเองครับนี่ก็คือข่าวข่าวล่าสุดที่ผมนำมาเสนอมาบอกกล่าวแก่พี่น้องชาวไร่อ้อยกันนะครับอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้นะครับเข้าใจว่าตอนนี้ได้เกิดขึ้นแล้วอย่างไรก็อยากให้ภาครัฐนั้นรับในส่วนนี้ก่อนอนาคตข้างหน้าเราค่อยมาว่ากันว่าจะให้ตัดสดชาวไร่ก็ยินดีไม่ได้ขัดข้องอะไรนั่นเองครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับพืชคืบหน้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมเอามารายงานให้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ